สวัสดีครับ กลับกันมาอีกแล้วนะครับกับ Channel FIFA Unlimited BB นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแผน FIFA Online 3 4-3-3 นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดู AI ของผมก่อนครับ เอา ผิดอัน นี่นะครับ AI ผม เพื่อนๆก็ดูไว้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งเหมือนผมได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการ แผนนี้จะเป็นแผนที่ผมพาทีมผมขึ้นดาวทอง B นะครับ ผมก็ไม่เก่งนะครับ มูลค่าทีมก็แค่ 1,000 M นะครับ ผมเติมรหัสนี้นะครับ ผมไม่อยากจะอะไร คุยนะครับ แต่ผมเติมไปแค่ 300 บาท ผมเน้นเล่นครับ เล่นทั้งวันทั้งคืนครับ นี่ครับแผน 4-3-3 ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นแผน 4-3-3 ธรรมดาทั่วไปครับ แต่แผนนี้มันก็โอเคในระดับหนึ่งครับ เพราะว่า ถ้าเราตอนเราเล่นแล้วหลังเราจะไม่หลุดครับ แผนนี้ผมแนะนำสำหรับพวกที่คุมหลังไม่เป็นนะครับ หรือพวกที่คุม CDM ไม่เป็นนะครับ เราควรจะ เล่นแผนนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า 4-3-3 จะเป็นแผนที่หลังตึกมากครับ เหมือนยังไงอะมันหลังก็ 4 คนนะครับ แต่เหมือนแบบมันเยอะอะครับ กองหลังเรามันจะไม่ค่อยขึ้น เราก็ไปดูแท็กติกเลยนะครับ แท็กติกเรานะครับ เนี่ยครับแท็กติก ผมก็ไม่มีอะไรพูดมากนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูเอานะครับ เนี่ยครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะ เฮ้ย ตรงนี้มันเกี่ยวอะไรกัน มีสิ่งที่ต้องเกี่ยวไหม หรือแบบต้องกดหรือเปล่า นี่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นป่ะครับ นี่ครับ แผนผมมันต้องเลื่อนมาใช่ป่ะล่ะ แล้วนี่นะ เพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะให้ดูอันหนึ่ง นี่ครับ แป๊บหนึ่ง นี่ครับ เพื่อนๆเห็นป่ะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ เห็นกันหรือยัง ทางซ้ายล่างซ้ายล่างครับ สีเหลืองๆอะ ที่เป็นเส้น ตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้นะครับ แผนผมนะครับ ต้องเลื่อนมาเป็นป้องกันนะครับ เพื่อนๆอย่าไปเลื่อน อย่าไปแบบเนี่ยมาตรฐานอย่างเงี้ย ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเลื่อนเป็นป้องกันนะครับ แล้วก็แผนเก่าผมที่ผมเคยลงไว้ใน channel นะครับ ก็อย่าลืมกดเหมือนกันนะครับ มันก็เป็นแบบนี้ครับ เพื่อนๆก็ อย่าลืมนะครับ ก็ เราก็ไปดูวิธีการเล่นแล้วก็ แนวทางการเล่นกันเลยนะครับ ผมได้อัดไฮไลท์การยิงประตูมาให้ดูแล้วครับ แค่นี้ครับ ไปดูเลยครับ จังหวะนี้ครับโทนี่โค้ชก็ส่งให้เฟร์นันตอเรสครับ เมสซี่วิ่งครับเมสซี่ส่งให้โทนี่โค้ชโทนี่โค้ชยกให้เมสซี่แต่ตอเรสหยิบแทนครับปึ๊บยกให้เมสซี่ครับยิงครับ ไม่เข้า เป็นว่าแนวทางการบุก นี่ครับก็อยากให้เพื่อนๆดูไว้จังหวะนี้ครับปุ๊บตอเรสก็ยิงเขาเอ้ยหม่งเข้าไป ก็ประมาณนี้ครับ แนวหม่ง เพื่อนๆอาจจะเฮ้ย มันก็หม่งเหมือนแผนเดิมเมื่อพี่แต่มันก็พาผมไปถึง B ทองได้นะครับนี่ครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหพากไม่ทันแต่ยิงสวยป่ะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็ดูไว้นะครับแนวทางการบุกยกอย่างเดียวเลยครับ ผมนี่เทพเจ้าของการยก นี่ครับจังหวะนี้ฮุมเมลตัดบอล ชาบี้ หรือโซเลสครับยกปุ๊บยกให้โรนลโดครับหลุดเลย เพื่อนๆจะถามเฮ้ยพี่ยกยังไงอ่ะ พี่กดอะไรยก ผมก็ตอบไปเลยนะครับว่าผมกด จอย Xbox นะครับผมจะกดตัว B ครับ หรือตัวเปิดนะครับกับปุ่ม LB ครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับเผื่อใครยังไม่รู้ นี่ครับจังหวะนี้นี่ครับเขาก็ส่งให้ นี่ครับเคปโปก็ยิงเข้าไป ก็อยากให้เพื่อนๆดูไว้ครับจังหวะการบุก การทำเกมลุก และส่วนเรื่อง ที่กดท่าดีใจยังไงผมก็กดมั่วๆครับ ผมไม่รู้อะไรผมกดมั่วอย่างเดียวครับ และมีอีกเรื่องครับเรื่องคีย์บอร์ดผมก็ใช้ไม่เป็นครับถ้าเพื่อนๆจะมาถามเรื่องคีย์บอร์ดผมก็ say no ครับไม่รู้เรื่องเหมือนกัน นี่ครับจังหวะนี้ครับตอนเลส ผ่านให้องเรียบนี่ส่งคืนครับจังหวะ 1-2 ครับปุ๊บตอนเลสมั่วเข้าไปปุ๊บ ปุ๊บลูกนี้ครับผมพูดเลยว่าฟุก ยิงเข้าไปครับแต่ก็เป็น ผลพวงมาจาก แผนของผมแล้วครับ <laughs> ครับมาดูต่อไปเลยครับจังหวะนี้ครับ เดโรซี่ละไล่บอลครับปุ๊บตัดมาได้เดโรซี่ว่าไงปุ๊บเลี้ยงขึ้นไปเดโรซี่เลี้ยง ไปเรื่อยๆครับ ดูเชิงครับดูเชิงครับเดโรซี่ เปิดครับ เคโปว่าไงเอ้ยติดติดคัด ลูสเลสไม่รู้เรื่องเดโรซี่ครับ มาเก็บบัญชีครับ เลี้ยงเองยิงเองครับ ส่งทำไมไม่รู้ <laughs> ครับดูจังหวะต่อไป จังหวะนี้เขาก็เลี้ยงมาครับมาติดตัดบอลครับ ส่งให้โทนี่โค้ชโทนี่โค้ช นี่ครับฟิโก้ฟิโก้ผมบอกเลยฟิโก้คมมากครับเป็นนักเตะที่คม นี่ครับโทนี่โค้ช ชาเบ้ ชาวี่ นี่ครับ เพื่อนๆเฮ้ยพี่ทำไมผมกดเปิดแล้วมันไม่ได้อย่างพี่ ผมก็ไม่รู้ครับ อันนี้ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะเป็นแบบ แล้วแต่คนมั้งครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็ดูไปเรื่อยๆผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับ ดูจังหวะบุกครับ นี่ครับจังหวะนี้ผมเห็นเลยครับหลุดครับ ผมยกเลยตามสไตล์ผม แล้วก็ยึกยึกยักยักเต็มข้อครับ นี่ครับ ก็แค่ยก ดูต่อไป จังหวะนี้ครับ ลูโซเลส ยกติดเนี่ยครับมันก็มีนะครับที่ผมยกติดผมไม่ได้เทพแบบยกทีหลุดเลยนะครับ นี่ครับมาติดวิ่งไล่ครับนี่ครับคุม CDM เพราะมาติดเป็น CDM ผมนะครับเก่งมากตัวนี้แนะนำให้ซื้อครับ นี่ครับโรนโดส่งให้ลูโซเลสนี่ครับลูโซเลส14 ทีวิ่งกระชาก นี่ปุ๊บปุ๊บอ้าวมั่วอีกแล้วนี่ครับ แผนนี้ไม่รู้มันเป็นไรครับเน้นดวงซะที่ไหน อันนี้มันก็ดวงดีครับเขาส่งมาให้ มันก็เป็นแบบจากที่โรนโดยืนตำแหน่งดีแล้วครับ จังหวะนี้ครับเฟรินาครับ นี่ครับตัดบอลได้ครับ ส่งครับโรนโดเอ้ยไม่ใช่ตอเลส นี่ครับตอเลสปีนี้ก็แข็งนะครับ ผมยังไม่มีตังค์ซื้อ 08E ครับแพงที่หมายครับ 200M นี่ครับจังหวะนี้ก็หลุดโซเลสเอาจุดโทษครับ แต่ให้โรนโดยิงโรนโดก็ไม่มีวันพลาดครับระดับโรนโด ส่วนเรื่อง การยิงจุดโทษอะไรนี่ครับเพื่อนๆคงยิงเป็นกันหมดแล้วครับ ตอนแรกนี่โอ้โหตอนผมเล่นใหม่ๆกินหมูครับ สมัยนี้แม่งเครียดครับ แม่งมีแต่คนยิงเป็นครับ ไปดูคลิปคนอื่นเข้ามา ผมก็ไม่ได้เก่งมากครับก็มาแนะนำแผนให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับจังหวะนี้เห็นไหมครับยก หลุดฮะ โรนโดความแข็งแกร่งนี่ดูโอ้โห ปุ๊บ นี่ครับเต็มข้อครับ เดี๋ยวส่วนเพื่อนๆถามครับ ยิงอย่างเมื่อกี้ยิงยังไง กดจอ Xbox นะครับกดยิงครับแล้วก็ RT ครับ ผมไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่านะแต่มันเหมือนแรงขึ้นไงก็ไม่รู้ครับ แต่ผมว่ากดอย่างเดียวครับ RT RT ครับยิงเต็มข้อนี่ครับจังหวะนี้เป็นไงครับ เคปโปก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่แนะนำเลยครับ ถ้าให้เลือกนะครับ ระหว่าง ซื้อเคปโปกับตอเลสเหรอครับ ถ้าในผมคิดนะ ผมว่า เคปโปมันดีคนละแบบกับตอเลสตอเลสมันจะแบบ แต่ตอเลสมันดีเพราะว่ามันคมครับแต่เคปโปมันจะเน้นเร็วครับเร็วแล้วแข็งครับ ก็เพื่อนๆก็ลองคิดดูครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเคยใช้ตอเลสแค่บวก0เนี่ยครับ ตอนนั้นได้ของบวก0มาอ้าวเมื่อกี้แหลก นี่ครับแลมพาร์ดเล่นครับ แลมพาร์ดว่าไง แลมพาร์ดเปิดครับนี่ครับ หลุดยิงมง ไม่มีอะไรครับมงอย่างเดียว ผมว่า 70% นะครับ ลูกโหม่งเนี่ยได้ผลมาก นี่ครับ จังหวะนี้เป็นไงครับ เปิดแม่นป่ะครับ ตอนนี้ก็ได้จุดโทษไป ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ แต่สำหรับ คลิปนี้มีมากครับ ก็แนะนำแผนครับ เพื่อนๆก็สามารถลองเอาไปใช้แล้วก็ ปรับใช้ดูได้ จังหวะนี้ก็โดนโดส่งให้มุลเลอร์ครับ มุลเลอร์ปุ๊บส่งให้โรนลโดคืนมา โรนลโด skill ครับปุ๊บ โหจังหวะนี้ผมบอกคำเดียวว่าสวยงามมากครับ โรนลโดวิ่งมาครับ ท่าประจำท่าประจำปุ๊บ สวยงามจริง ก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วน เรื่องที่จะทำคลิปใหม่อะไรยังไงก็ ต้องรอดูกันต่อไปครับ ถ้าว่างก็จะทำลงครับ ผมเห็นมันมีกิจกรรมเปิด การ์ดอะไรส่งท้ายสงกรานต์นะครับ ผมว่าผมจะ ทำสักหน่อยครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเปิดวันไหน ก็ สามารถรอดูกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปของผมแล้วก็ อยาก เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe และกดถูกใจด้วยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับการเล่น FIFA Online 3 และ ประสบความสำเร็จกับแผน 4-3-3 ที่ผมเป็นคนคิด หรือเปล่า <laughs> ผมก็ปรับใช้เองครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเล่นให้เก่งแล้วก็ ขึ้นแรงสูงให้ กันให้ได้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ